สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ ดิฉันนางสาวจิรนันท์จันทรวัฒน์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะน้ำจะพาทุกคนมารู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้องใหม่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 14 อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานนะคะ บ้านสระแก้วใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า
เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะคะ แนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรตำแหน่งอะไรแล้วก็เล่าถึงความเป็นมาของการจัดตั้งกลุ่มค่ะ
สวัสดีจ้า แม่หนูเพียรศรีปัญญา เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานบ้านสระแก้วจ้า มื้อนี้แม่สิมาเว้าประวัติความเป็นมาของกลุ่มเนาะจ้ะเนาะ คือกลุ่มที่เริ่มมารวมตัวกันที่แรกก็มีอาจารย์จากราชภัฏเพิ่นมาอบรมเกี่ยวกับอาชีพการทอเสื่อและก็ข้าวแตนแตงโมจ้า พวกแม่ๆก็เลยได้มารวมกลุ่มกันตั้งชื่อกลุ่มว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มจักสานบ้านสระแก้ว ตำบลบ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีจ้า พอตั้งกลุ่มแล้ว แม่กับสมาชิก 2-3 คนก็เลยพากันไปขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนจากกับเกษตรอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเพิ่นก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี แม่ในนามตัวแทนของกลุ่มมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณเกษตรอำเภอเพิ่นหลายๆเด้อจ้าเด้อ จุดประสงค์ในการตั้งกลุ่มในเทื่อนี้คืออยากมีรายได้เสริมเฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน ผู้สมาชิกในชุมชนของเฮาผู้มาเป็นกลุ่มนำกันนี่ก็มีแต่ผู้สูงอายุนะจ๊ะเนาะ ก็ อยากพบปะสังสรรค์กินข้าวนำกันเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันหลายๆอย่างแหละจ้าก็
ค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะน้ำได้เกริ่นกับท่านผู้ชมไปว่าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นน้องใหม่
จ้า
นะคะคำว่าน้องใหม่เนี่ยแสดงว่าเพิ่งจัดตั้งได้ช่วง
ช่วง
เมื่อ
เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 จ้า
ปีที่แล้วนี่เองนะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้สมาชิกของกลุ่มเรามีจำนวนกี่คนคะ
จ้า สมาชิกปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ 13 คนค่ะ
ค่ะในการลักษณะการดำเนินงานค่ะก็เดี๋ยวให้คุณแม่
จ้า
อธิบายนะคะ
การดำเนินงานของกลุ่มนะจ๊ะเนาะก็สมาชิกทุกคนก็มาลงหุ้นกันจ้าหมดทุกคนเลย ผลกำไรที่ได้เฮาก็มาแบ่งเท่าๆกันจ้า
ค่ะแล้วก็กิจกรรมกลุ่มของเรานะคะคุณแม่บอกเมื่อกี้มี3อย่างใช่ไหมคะ
จ้า
มี
ก็มีการทอเสื่อแล้วก็เฮ็ดขนม
ค่ะแล้วก็
แล้วก็สานตะกร้าจ้า
สานตะกร้า
จ้า
แล้วก็กิจกรรมเด่นๆของเราก็จะเป็นในเรื่องของ
การทอเสื่อจ้า
การทอเสื่อกกเนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยว
จ้า จ้า
น้ำเนี่ยจะขออนุญาตให้คุณแม่เนี่ยพาเราไปชมนะคะการทอเสื่อเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นจุดที่ผลิตวัตถุดิบนะคะในการทำเสื่อนะคะต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแม่
ต้นกกค่ะ ต้นกกแล้วเขาจะปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายเอาดอกปลูกก็ได้ เอารากปลูกก็ได้ แล้วปลูกแล้วเขาก็ เอาไปซอย ซอยเป็นเส้นเป็นเส้นนะไปตากแดด ตากแดดแล้วก็ไปย้อม แล้วก็ไปทอเป็นเสื่อ ออกมาค่ะ ทำง่ายๆ จ้ะ
ในส่วนของกกนี้ก็คือแต่ละคนก็คือปลูก แต่ละบ้านใช่ไหมคะ
จ้ะเป็นครอบครัวแต่ละครอบครัว
แล้วก็
จะปลูก
เอามารวมกันตอนเก็บเกี่ยว
จ้ะเกี่ยวมารวมกัน ทอเป็นเสื้อ เป็นสาด <laughs> จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวให้แม่สาธิตการเก็บเกี่ยวให้ผู้ชมดูได้ไหมคะ
จ้ะ ได้จ้ะได้ จะเก็บเกี่ยวเอาต้นแก่ก่อนค่ะ ต้นแก่
ส่วนที่มันยาวแหละ
จ้ะ ต้นแก่ต้นมันยาว
ยาว ส่วนมากจะให้ดีต้องปลูกในที่ที่ต่ำๆน้ำมี
จ้ะ
แล้วมันมีเป็นพันธุ์อะไรหรือเปล่าคะที่ใช้เป็นพันธุ์ลักษณะพิเศษ
ดอกมันก็ปลูกได้นี่เอาดอกปลูกก็ง่ายจ้ะ
มีมันมีอยู่หลายพันเหมือนกัน สองสามสายพันธุ์
แล้วเราใช้พันธุ์อะไรคะ มีชื่อไหม
เขาก็เรียกกัน กก
บางคนก็เลือกกกบางคนก็เลือกไหล
เออ
ไหลเราเนี่ย
นี่มันพันธุ์เดียวกันอยู่บ่นี่
แม่นพันธุ์เดียวกันอยู่อันนั้นมันจะง่าย มันสวยไง เราใส่
แล้วต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกเท่าไหร่คะถึงจะเก็บเกี่ยวได้
เดือนกว่าๆก็ได้แล้ว
เอา
แล้วว่ามันเป็นหน้าฝนเราจะใส่ปุ๋ยคอกมันจะสวยเห็นไหม
ก็ใส่ปุ๋ยหน่อยจะให้ ยาวเร็วก็ ปุ๋ยคอกปุ๋ย
ถือปุ๋ยคอกมันจะสวยเห็นไหม ต้นก็สวย
ค่ะ พอเราได้กกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปในการผลิตเสื่อนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ไปชมแปลงกกแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะแม่
จ้ะ เอาเป็นรุ่นออกสินะเป็นรุ่นออกนะคะเอามาทอบแล้วห้ากับมันเรียงกันแล้วห้ากับมาซอย
เรียงกัน
ซอยเป็น เส้นเล็กๆมาซอยออก นี่คือบักเขา ซอยแยก
อันนี้ต้องสอยเป็นกี่แฉกคะ
เป็นสาม
สามแฉกเนาะ
จ้ะ สาม ลำไงแบบนี้นะ นี่อันนี้มันลำอันลำมันเล็กเนี่ยเข้ากับซอยสอง
เราใช้ ปริมาณเยอะไหมคะกว่าจะได้เสื่อตั้ง
ก็เยอะอยู่นะ5 กรัม 5 กรัม 5 กรัมใหญ่ ยังไม่ถึงกำเลยนั่น 5 กำใหญ่ๆ
แล้วดอกนี้เอาไปทำอะไรหรือเปล่าคะ
เอาปลูกก็ได้นะ ไปปลูกก็ได้เดี๋ยวไปปลูกค่ะ ถ้าไม่ปลูกก็ทิ้งไป พอซอยเสร็จแล้วเราไปตากให้แห้ง ให้แห้งแล้วก็มาย้อม มาย้อมเป็นสี ก็เสร็จแค่นี้แหละ วิธีทำก็เสร็จแค่นี้
เวลาตากนี่ต้องใช้เวลานานไหมคะ
ถ้ามันแดด เปรี้ยงแล้วก็สองแดด สองแดดก็พอ
สองแดดก็ได้แล้วแล้วก็ไปย้อมใช่ไหมคะ
จ้าเอาไปย้อม วิธีย้อมก็
หลังจากย้อมแล้วทำยังไงต่อเอ่ย
ย้อมแล้วก็ไปตากบัดนี้เขาก็ไป ชุบน้ำแล้วก็ย้อมเป็นสี แค่นั้นแหละมันไม่ยากแต่พอ เขาได้ตัดออกมาแล้วเขาก็มา พอเป็น ชุดเป็นชุดออกมาแล้วเขามาซอย ซอยเป็นเส้นสวยๆแล้วเขาก็ไปตากแดดได้สองแดด
นี่นะคะ
พอให้มันแห้งมันออกมาแบบนี้แหละมันแห้งค่ะ แล้วเขาก็ไปเอาไปใส่น้ำแล้วให้ไปย้อม ออกมาเป็นสี
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการย้อมเสื่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนของการย้อมกกนะคะเดี๋ยวจะให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะสาธิตวิธีการย้อมค่ะแล้วก็บอกถึงส่วนประกอบในการใช้ในการย้อมสีกกนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ห่อนกันเลย
เราใช้อะไรบ้างคะในการย้อมสี
พอต้มให้น้ำเดือดแล้วก็เราก็ลงสีเลยนะคะ
สีนี้เป็นสี
เป็นสีแค่นี้ค่ะ
ใช้ อ๋อสีเคมีสำหรับใช้ย้อมกกโดยเฉพาะนะคะ
จ้า น้ำเดือดได้ค่ะเดือด
อันนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมคะ
กินไหม สีเม็ดใส่บ่
ฮะ
สีเม็ดใส่บ่
นี่เม็ด
ใส่อีกใส่อีก
ใส่เองสวยๆเลยเนาะ คนให้มันสีมัน
บ่จุ่มน้ำเด้
สีให้แตกละเอียดแต่ก่อนถ้าจังค่อย
แต่ว่าเพิ่นมาสอนให้เฮ็ดให้จุ่มน้ำแต่ว่าคุณแม่บ่จุ่ม
โอ้ยฮ้อนสีบ่ขันแต่บ่มันบ่กินเลย หา
โอเคค่ะ
เอาลงเลยบ่แม่
เอาลงเลย
ต่อไป
ต่อไป
เอากกลงไปนะคะย้อม เราใช้เวลานานไหมคะในการย้อม
ประมาณ2 นาที
ประมาณ2 นาทีนะคะ เสร็จจากการย้อมสีขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตากกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนวิธีการตากเสื่อกกที่เราย้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะใช้ตากนะคะ ตากแดดประมาณ2แดดเนาะ
จ้ะ นี่แบบแดดเดียวก็ได้ ค่ะ ไปย่อมเดี๋ยวค่ะกระเด็นก็
ไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทอเสื่อนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกคนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผลิตเสื่อกกนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่อธิบายนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ตอนแรกเราก็ได้มาเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้านี่ก็คือมาขึงเสือก ขึงเสือกซะก่อนจนว่า เสร็จแล้วจ้าเฮาจังสิได้ดำเนินการทอดเริ่มจ้าบัดนี้
ค่ะ คุณแม่พาไปดูได้เลยค่ะ
จ้าพอเฮาสานเสือกจังซี่แล้วเนาะ เฮาก็สิได้มา ทอเป็นผืนจังซี่จ้า
เป็นลายเป็นลายออกมา
เป็นลาย
ถามว่าเขาเอิ้นลายหยัง
ลายนี้มีชื่อหรือเปล่าคะ
อ๋อมีจ้า
มีชื่อเบิดซุลายอยู่ในนี่
อ๋อ
อันนี้มันลายกาบแก้ว
นี่เอิ้นว่า ลายกาบแก้วจ้า
สวยงามมากเลยนะคะ
จ้า
หนึ่งผืนใช้เวลาทอกี่วัน
คันเฮ็ดก็สิ2 มื้อเท่านั้นคันบ่เฮ็ด
ประมาณ 2 วัน
อ๋อ 2 วันนะคะ
งามตัวละ
มี
งามเนาะ
พูดอย่าว่าหน่อยเด้อ
ก็กลุ่มเฮาก็มี
งามเบิดซุลาย
ว่าหลาย
ลายสวยๆจ้า
เพิ่นเฮ็ดได้อยู่
มีหลายลายมี
เรียนอยู่เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดได้แต่ว่าเฮานี่ติ
ขอไผอันนี้ก็ เอิ้นว่าขอพยอม
อันนี้ลาย ขอพยอม
จ้า ขอพยอม จัง นี่ก็เอิ้นว่าไล่ มณีจันทร์จัน สวยๆ
ลายนี้คือลาย
ลายนี้
อะไรคะ
มานี่จัน
มณีจันทร์80เส้นจ้ารุ่นนี้80เส้น
อืม เที่ยงดาว
นี่ก็ไล่เพียงดาวจ้านี่
คือพ่อคนสวยนั่นละพ่อผู้เดียวก็ได้
ไล่นี่มี13ไม้จ้านี่
ดาว
ทั้งหมดเรามีประมาณกี่ลายคะ
มีหลายไล่จ้าแต่ว่าพวกแม่ก็ได้นำมาสู้7-8ไล่นี่ล่ะนี่
อื
เอาของเขามีหลายไล่มี
แล้วมี
ประมาณ10 ไร่
ลำ ข้อธรรมดาก็มีสามนี่ล่ะจ้าหลายอยู่ แม่ก็ ขอเสนอ7-8ไล่นี่เนาะจ้าเนาะ
อันนี้ใครเป็นคนคิดลายคะ
ไล่นี่ก็ ที่แรกก็อาจารย์เพิ่นสอนนะจ๊ะเนาะ สอนพวกแม่แม่ก็เลยอยากพัฒนาฝีมือขึ้นก็เลย
สั่งเพิ่ม สั่งใหม่
สั่ง นี่มันเป็นลายของมันเองจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวขอแม่ยก
จ้า จ้าอันนี้มันสิ
อันนี้คือตัวสร้างลาย
จ้าอันนี้เป็นตัวสร้างลายขึ้นมา
เขาเรียกว่าฟืมเหรอคะ
ก็เลย บ่จ้าอันนี้เป็นตัวเฟื่องจ้านี่
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวพัสลอนสารลายขึ้นมาจ้านี่
ตัวสร้างลาย
จ้า
ก็ถือว่าเป็นไร่ใดเป็นน้ำใหม่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
จ้า
ตัวนี้เป็นตัวสร้างลายนะคะ
จ้า
ส่วนตัวนี้คือฟืมนะคะ
เพิ่มที่ได้ไร่แหละเขาก็ตั้มเส้นกกนี่เขา
เรามีลายที่เป็นเอกลักษณ์เด่นๆบ้างไหมคะ ที่เป็นเฉพาะกลุ่มเลยค่ะ
มีจ้า จ้ามีจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่พาไปดูลายไหนเอ่ย
ไล่ของกลุ่มเฮาเริ่มแรกเนาะจ้านี่เนาะ
ไม่
โอ้บ่แม่นบ่มีแต่
ข้างหลังจ้ะข้างหลัง
นี่บ่ฮึ
ต่างไปนั่น
จ้านี่
ตัวนั้นเอาไปเดี๋ยวมา
สีเขียว
จ้านี่เป็นไล่ กลุ่มของแม่
เฮ็ดใหม่เอง
มีชื่อไหมคะแม่
คือว่า
เป็นเอกลักษณ์เนาะ
จ้าเอกลักษณ์ของกลุ่มเพิ่นตั้งให้แม่ก็
อ๋อ
ของเองเฮ็ดเองแต่ว่าจัง ซื้อบ่ได้
หลายลาย มีหลายลายมากเลยนะคะ
จ้า ลายนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่ม ขอใจเนาะลายนี้ลายขอใจจ้า
ลายขอใจ
จ้า
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลายปกติใช่ไหมคะ
จ้าไล่ที่
ไล่สาบักฮอด
ปกติ ไล่กับโบราณผ้าทอดนี่จ้ะบ่ได้บ่ทันได้ พัฒนาขึ้นจ้ะเริ่มแรก มันจังพัฒนาขึ้นมาเป็นเอาให้เป็นคลิปนะจ้า
แล้วก็มีขนาดกี่ขนาดคะ
ก็ตาม ก็หลายจ้าก็มี
80 เส้น
80เส้นมี
60 เส้น
60แล้วก็มี100มี120มี150หลายจ้า
อื เยอะมาก
ตามจ้าลูกค้าสั่งก็
ถึง 2 เมตร
แล้วแต่ออเดอร์
จ้าแล้วแต่ลูกค้าก็มีจ้า
ที่เข้ามา ค่ะแล้วก็คุณแม่มีแนวคิดที่จะ แปรรูปผลิตภัณฑ์เสื่อของเราให้เป็นผลิตภัณฑ์อื่นบ้างไหมคะ
กลุ่มก็ มีจ้าพวกแม่ก็อยากพัฒนาขึ้นเป็นอยาก
ผลิตภัณฑ์
เฮ็ดเป็นกระเป๋านำมาแปรรูปเป็นกระเป๋าจ้าอยาก
จานล่างอันร่องสีแก้ว
มีเป็นผลิตภัณฑ์วางโต๊ะ
ปูโต๊ะ
เฮ็ดรองแก้วนะจ้า
อ๋อดีมากเลยนะคะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเราด้วย
จ้า จ้า จ้า
จะได้มีความยั่งยืนต่อไปเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ แล้วก็ ท้ายที่สุดก็คือเดี๋ยวน้ำอยากให้แม่ฝากเรื่องของ ช่องทางในการติดต่อ มาซื้อสินค้า
กลุ่มของแม่ก็มีการวางขายนำชุมชนแหน่ นำชุมชนทั่วๆไป แล้วก็ มี พวกแม่ก็มีทางออนไลน์นำจ้ากลุ่มของแม่ก็ ออนไลน์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มจักสานบ้านสระแก้ว ก็ มีหน่วยงานใดเพิ่นสนใจที่สิสนับสนุนกลุ่มของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้ติดต่อทางไลน์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มจักสานบ้านสระแก้วหรือเบอร์โทร 080-1844331 ทางกลุ่มของเฮาก็มี การ ส่งทั่วประเทศจ้า
ในส่วนของราคาของคุณแม่นี้ประมาณผืนละเท่าไหร่คะ
ราคานี่ถ้าเป็น3พับพวกแม่ก็จะขายประมาณ
แต่ว่า 3
ถ้า 100ถ้า100เมตรถ้า100เส้นน่ะพวกแม่ก็จะขาย
150 เส้น
ผืนละ300จ้าถ้าเป็น80เส้นพวกแม่ก็จะขาย200จ้าแต่ละสิ้นจ้าแต่ละสิ้นถ้ามีลูกค้าอยากให้กลุ่มของเฮานำมา
เฮ็ด
ต่อกันเป็นชิ้นใหญ่ๆก็
เฮ็ดราคาเท่าไหร่ก็สั่งมาได้
สิเพิ่มมูลค่าขึ้นจ้า
ก็ถ้ามีใครสนใจนะคะก็ติดต่อช่องทางที่คุณแม่บอกได้เลยนะคะ
จ้า
ค่ะในวันนี้น้ำก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็สมาชิกทุกคนในกลุ่มมากนะคะที่มาให้ความรู้
จ้า
กับเราในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ในเทปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ